ธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะให้เราวางมือไว้หน้าตัก วันนี้ก็เป็นงานศพของนายอนุพงษ์เนาะ อธิพงศ์อธิพงศ์มายองเนาะ ในคืนแรกและคืนสุดท้าย เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกัน รวบรวมกันฟัง สวดอภิธรรม รวบรวมกันทำวัดเย็นเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และก็ให้กำลังใจแก่ครอบครัวของคุณพ่อและก็ญาติครอบครัวของม้ายองทั้งหมดที่มีเกี่ยวความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเราท่านทั้งหลาย เราได้มาสร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นวาระสุดท้ายของผู้ที่วายชนผู้ที่จากโลกนี้ไป เป็นกิจหน้าที่ของเราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่อุทิศบุญกุศลไปให้เขา เพราะคนเรามาเกิดมามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านเป็นธรรมวาที เป็นกรรมวาที ทรงสอนสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญความเมตตาเมตตาพรหมวิหารสี่ เมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น เมตตาแล้วเราก็จะมีความสุข มีความกรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้เราหลุดพ้นหลุดรอดจากบ่วงกรรมทั้งหลาย ฉะนั้นการเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ พุทธเจ้าทรงสอนให้เราเป็นผู้ที่มีความเมตตา ความเมตตาความกรุณามุทิตาพอยินดี เมื่อเขาได้ดีเนี่ย เมื่อเขาได้ทุกข์เราก็ ให้กำลังใจ อุเบกขาก็วางเฉยต่อคนที่มาเบียดเบียนเรา เพราะคนเรามันไม่มีใครเราไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่างคนต่างมีเจ้ากรรมนายเวรทุกคน คนเราเกิดมาเพื่อจะชดใช้กรรม พระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราอย่าประมาทในชีวิต วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าความตายจะมาพรุ่งนี้ ฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาท อย่าเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ พยายามสร้างคุณงามความดี อันไหนที่เป็นบุญ อันไหนเป็นกุศล อันไหนเป็นบารมี เราต้องช่วยเหลือ อย่างลูกเราก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ ดูแลกิจการงานทุกอย่าง ถ้าเราไม่ช่วยเหลือมันก็จะเบียดเบียนพ่อแม่ จะเป็นบาปกรรมไปเรื่อย เพราะมือของเรานี่มันมีนิ้วไม่เท่ากันสักนิ้วเลย มันก็ย่อมต่ำๆสูงๆ บางคนก็นิ้ว ต่ำบางคน นิ้วสูงตามลำดับเนี่ยคนเราเกิดมามือยังไม่เท่ากันฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรา มีความเมตตาความกรุณาช่วยเหลือกันเพราะว่าพุทธเจ้าถึงสอนธรรมวาที ธรรมะที่ทำให้คนหมดจากการเวียนว่ายตายเกิดในกามภพในรูปภพอรูปภพทั้งหลายให้เราข้ามอุปกิเลสสิบหก หนึ่ง อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมักโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซะเทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมัทโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจเนี่ยอุปกิเลสสิบหกมันอยู่ในจิตใจของปุถุชนคนที่โง่เขลาคนที่ไม่ขวนขวายในบุญในกุศลในบารมีคอยแต่เบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเองไม่พอก็เบียดเบียนผู้อื่นบุพการีชนต่างๆทำให้ไม่สนใจเรื่องวัดวาศาสนาทำให้หมดจากบุญกุศลที่ได้ทำฉะนั้นคนเรามันเกิดมามีบุญมีกุศลไม่เท่ากันแต่เราต้องมีความเคารพต่อบิดาบิดาคือพ่อของเราเป็นธาตุดินมียี่สิบ ตั้งแต่เกสาโลมาจนถึงมัตตะเกมัตตลุงเนี่ยคือว่าธาตุดินอาศัยธาตุพ่อเกิดมา ธาตุน้ำก็มีสิบมีสิบสองด้วยกันธาตุน้ำก็เป็นธาตุแม่นี่เราอาศัยพ่ออาศัยแม่มาเราก็ต้องกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาถ้าไม่กตัญญูแล้วจะสร้างบาปกรรมไปเรื่อยเราก็จะทำให้เราลำบากใจ เพราะคนเราเกิดมาแล้วเราต้องมีครอบครัว เราต้องเป็นผู้ที่เสียสละให้กิเลสออกจากจิตใจเหมือนพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่ก็ไม่อยากเป็นเจ้าอาวาสแต่ก็จำเป็นต้องเป็นเพราะอะไรบวชมานานแล้วกินข้าวเขาหมดไปเยอะแล้วเราก็ต้องมาเสียสละดูแลวัดวาศาสนาถึงใครไม่ทำเราทำถึงใครไม่เสียสละเราเสียสละดูทุกอย่างที่อยู่ในวัดนี้ สักกระเบือยันเรือรบดูหมดเพราะว่าเราต้องดูวัดวาศาสนาให้เจริญเป็นคู่หมู่บ้านของเราเพราะหมู่บ้านห้วยฮุงเราก็มีวัดเดียวเท่านั้นน่ะไม่มีวัดอื่นเราสร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาเพื่อเราจะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจเนี้ยถ้าบุญกุศลเราเกิดขึ้นในจิตใจเราก็จะได้มากราบพระเจดีย์บ้างกราบพระพุทธรูปได้มาฟังธรรมได้มา สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้ทานพระไปบิณฑบาตแล้วก็มีโอกาสแล้วก็หมั่นให้ทานถ้าเราไม่ให้ทานแล้วจิตใจที่ตนีเหนียวแน่นมันก็จะเกิดขึ้นกับเราเพราะคน มีบุญนะ ทำบุญง่ายทำชั่วยากคนชั่วทำชั่วง่ายทำดียาก ดีชั่วมันอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ที่ทำตัวฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่บากบั่นขนขวายสร้างคุณงามความดีครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรกทางลกลกวกขึ้นสวรรค์ทางบากบั่นขนขวายต้องเสียสละเป็นญาติของพระพุทธเจ้าเป็นญาติของคนดีทั้งหลายถ้าคนดีผีคุ้มแต่ถ้าคนไม่ดีก็ผีมันก็เอาไปผีก็เอาไปเหมือนอยู่ที่บึงกาฬเพื่อนของพระอาจารย์นี้ไปอยู่ที่นั่นก็มีคน อายุประมาณสี่สิบกว่าเนี่ย ก่อนจะตายเขาก็ได้เห็นเห็นมีคนมาถามว่าชื่อนั้นชื่ออะไรท่านชื่ออะไรบอกบอกชื่อบอกนามสกุลไปในที่สุด เขาก็พาไปตายไปลงนรกเพราะเทวทูตย่อมดึงคนที่ไม่ดีลงไปสู่ที่ต่ำ ต่างจากคนมีบุญมีกุศลมีบารมีเหมือนธรรมิกาอุบาสกเนี่ยเป็นคนที่มีบุญมีกุศลเทวดาหกชั้นมารับเลยตั้งแต่ชั้นจาตูมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานชั้นปริมาสวตีมาอัญเชิญท่านไปสู่สวรรค์หกชั้น แต่ท่านก็ฟังธรรมอยู่ฟังธรรมที่พระ มาเทศมา สวดสติปัฏฐานสูตรให้ฟังก็ห้ามเทวดาทั้งหมดว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเรากำลังฟังธรรมอยู่ท่านอย่ามายุ่งกับเรานี่แหละคนดีย่อมเป็นผู้ที่มีเทวดามาดึงไปสู่สวรรค์ไปสู่มรรคผลพระนิพพานนี่นะเพราะว่าคนมีบุญมีกุศลย่อม คุ้นเคยกับการทำคุณงามความดีย่อมคุ้นเคยกับการสร้างคุณงามความดีท่านก็ห้ามนะห้ามเทวดาไว้ฝ่ายพระก็ไม่รู้ว่า ห้ามสวดหรือเปล่าท่านก็เดินกลับไปเลยเดินกลับไปวัดเลยก็หาว่า ธรรมิกะอุบาสกนี่ไม่อยากฟังธรรมแล้วไม่อยากฟังธรรมแล้วที่ไหนได้ไม่ได้อยากไม่อยากฟังแต่ท่านอยากฟังธรรมแต่ท่านห้ามเทวดา ฝ่ายลูกสาวลูกชายก็ร้องไห้เสียใจว่าพ่อเมื่อก่อนทำไมไม่เคยไม่เคยห้ามพระสวดบัดนี้ทำไมห้ามพระสวด เลยธรรมิกะอุบาสกก็บอกกับลูกชายลูกสาวว่าเราไม่ได้ห้ามพระเราห้ามเทวดาที่จะมาแย่งตัวเราไปสู่สวรรค์สวรรค์หกชั้น เลยถามลูกสาวว่าสวรรค์ชั้นไหนที่พ่อควรไปที่สุด ที่สมควรเหมาะควรกับพ่อเพราะอะไร ก็เพราะว่าท่านเป็นโสดาบันแล้วท่านเลือกไปเกิดในชั้นไหนก็ได้ชั้นจาตูมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานชั้นปริมาสวตีได้เลยถามลูกสาวว่าชั้นไหนที่พ่อคอย ควรไปฝ่ายลูกสาวก็ชั้นดุสิตสิพ่อเพราะชั้นดุสิตมีพุทธมารดาพุทธบิดาคนดีคนที่ฟังธรรมเพลินในธรรมผู้นี้อยู่จำนวนมาก ฉะนั้นท่านเลยบอกลูกสาวบอกว่าลูกๆพอมีพวงมาลัยให้พ่อไหมพ่อจะได้เสี่ยงทายไปสู่สวรรค์ ชั้นดุสิตลูกสาวลูกชายก็เอาพวงดอกไม้มาให้ท่านก็เสี่ยงทายโยนพวงดอกไม้เข้าไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตอยู่งอนรถแต่ ญาติโยมทั้งหลายลูกสาวลูกชายคนที่มามาร่วม ฟังธรรมก็ไม่ได้เห็นแต่ท่านเห็น ธรรมิกะอุบาสกท่านเห็นว่าสวรรค์ชั้นดุสิตท่านได้ไปแต่เห็นแต่พวงมาลัยแต่ท่านเห็นทั้งรถทั้งพวงมาลัยในสุดพอไปไม่นานท่านก็ตายไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในคำสั่งสอนของพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นธรรมวาทีเป็นธรรมที่อยู่เหนือโลกแล้วฉะนั้น ท่านเลยสั่งสอนให้สัตว์เนี้ยไปจากความทุกข์ความยากความลำบากเพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ลำไปเกิดมาเพื่อเบียดเบียนกันเกิดมาเพื่อทำร้ายทำลายกันก็สร้างกรรมแต่เราต้องให้อภัยทานกันไป ให้อภัยทานหรือว่าให้ให้อภัยซึ่งกันและกันหนึ่งทานมีสามอย่างหนึ่งวัตถุ สิ่งของเป็นทานสองธรรมทานสามอภัยทานนี่อภัยทานเราควรให้อภัยกันการที่เรามาทำวัดเย็นขอขมากรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือการขออมากรรมพระพุทธเจ้าที่ท่านได้เราได้ล่วงเกินเราได้ประมาทเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆได้ล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจเพราะมนุษย์คนเราเนี่ยเกิดมาด้วยบุญด้วยบุญด้วยกุศลที่เกิดมาเพราะบุญเคยรักษาศีลห้ากรรมบทสิบถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาได้ร่างกายครบสามสิบสองเพราะอะไรเพราะเราเคยถือศีลห้ารักษากรรมบทสิบหนึ่งคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่กายกรรมสามวจีกรรมสี่คือว่าไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบสอดเสียดพูดเพ้อเจ้อวจีกรรมสี่มโนกรรมสามคือไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นสองไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นสามมีความเห็นถูกตามครรลองคองธรรมว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมไปตามกรรมที่ตัวเองได้ทำนี่ถ้าเรามีกรรมบทสิบเราก็จะได้เป็นผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์อีกเพื่อจะต่อบุญต่อกุศลเพื่อจะไปสู่มรรคผลพระนิพพานฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่ามัวประมาทในชีวิตมันสร้างคุณงามความดีมันให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาเพราะการที่เราเห็นบางทีอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้บางทีเห็นพระทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปเอาไปมาคิดไปในทางต่ำเลยนิดว่าพระไปมีอะไรกับนั้นบางทีก็เห็นเข้าเซเว่นกับโยมผู้หญิงโยมแม่ บางคนเขาก็คิดว่าอันนี้เป็นผัวเป็นเมียเนี่ยจิตใจคนที่ไม่ดีมันย่อมดึงไปสู่ความต่ำแต่ถ้าคนที่คิดดีพูดดีทำดีมีจิตใจดีจิตใจเป็นบุญกุศลเขาก็ว่าโยมผู้หญิงเนี้ยเป็นแม่ของพระองค์นี้มาอุปถากพระเขาก็ได้บุญได้โมทนาด้วยนี่เพราะคนดีมันทำดีง่ายคนดีทำชั่วยากเพราะคนชั่วทำชั่วง่ายคนชั่วทำดียากฉะนั้นดีชั่วมันอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวฉะนั้นเราต้องคิดดีพูดดีจิตใจดีจิตใจสบายจิตใจมีบุญกุศลที่เราได้กระทำเราก็จะมีความสุขมีความเพลิดเพลินอยู่ในบุญในกุศลที่เราได้กระทำเราตายไปจากโลกนี้เราก็พร้อมไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติเพื่อจะไปสวรรค์สมบัติเพื่อจะเข้าพระนิพพานสมบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่ามัวประมาทในชีวิตพยายามข้ามกามโอคะให้ได้ไม่ติดข้องในกามทั้งหลายอย่าติดในภวะโอคะอย่าติดในภพทั้งหลายทิฏฐิโอคะอย่าติดในความคิดเห็นที่ผิดขี้ค้าน เกียรติการทำการงานมัวแต่เป็นเลงนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรอบายมุขอบายภูมิสู่ย่อมเปิดไปสู่อเวจีมหานรกฉะนั้นเราท่านทั้งหลายพยายามฝึกฝืนสร้างคุณงามความดีเพราะทางเตียนเตียนเวียนไปนรกทางลกลกวกขึ้นสวรรค์มรรคผลพระนิพพานฉะนั้นเราท่านทั้งหลายวันนี้เราก็มารวบรวมกันทำวัดเย็นเพื่ออุทิศบุญกุศลให้นาย อนุพงศ์เนาะ อธิพงศ์มายองหากท่านได้ไปคติภพภูมิคติใดขอให้รับรู้อย่างทราบรับอนุโมทนาบุญกุศลที่ญาติโยมญาติทั้งหลายพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายได้อุทิศให้หากมีความทุกข์มีความยากลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญทำกุศลเพื่ออุทิศบุญให้แก่ผู้ล่วงลับไปจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ